ครู ครู
อะไร
ถึงแล้วเนี่ยครู มันได้เวลาที่ต้องเข้าห้องแล้ว
อย่าเสียงดังใจแปน ทุกคนวันนี้ครูมาสอนนอกสถานที่นะแต่ครูก็ไม่รู้หรอกว่าการต้อนรับของนักเรียนที่เนี่ยเขาจะต้อนรับครูดีหรือเปล่าแต่ครูสู้ สู้ไหมเจแปน
สู้
ถ้าเขาไม่รับเราอะ
เอ้าเราก็กลับ ขึ้นรถเลย ครูเวลาเขาหลังครูซื้อรถนะซื้อให้มันใหญ่ๆหน่อย ออกมาอย่างก็ กบกระป๋องไง ทำอะไร
กดก็ปิด
ครูวันนี้ครูจะมาสอนวิชาอะไรอะ
ครูสอนได้ทุกเรื่องราวทุกวิชาแล้วก็ทุกที่ ที่นี่ครูก็จะสอนถ้าไม่สอนก็จะสอน
ไปครับครูไปทุกคนตามมา
บอกจากใจว่าโรงเรียนนี่ใหญ่ดีจริงๆเนาะ
ใหญ่
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากขนาดผอ.ยังใหญ่เลยเดินมา
อ้วน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรนี่ เข้าไปเลยนะเข้าไปเลยใช่ไหม ทำความเคารพครูอย่างไร How are you today? Sit down, please. เดี๋ยวครูจะมีคณะกรรมการโรงเรียน หรือประธานโรงเรียนมาตรวจกระเป๋าใครที่แอบเอาอะไรไม่ดีเข้ามาในห้องนี้ ต้องโดนทำโทษ ประธานนักเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ครูจะให้ผมตรวจอะไรครับครู
นายเจแปน
ครับผม
ในห้องนี้มีคนบางคนเอาของเข้ามาในห้องอยู่ในกระเป๋า เอาใบนี้ก่อนสีดำ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
เอามานี่ เอามานี่เลย
เหม็นมากเลย เหม็นมากเลยครับครู
เอาไปเก็บ นายเจแปน
ซักกระเป๋านิดนึงนะจ๊ะ
นี่ใบเนี้ย
หนูชื่ออะไร มินนี่
มินนี่เอามาดูสิ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
มานี่เลย
หนักเลยอะคืออะไรอะข้างในคืออะไร ครับครู แป้งหอมดาวฮอลลีวูด
มินนี่ มันมีขายกระปุกเท่านี้
เนี่ยมาทานหน้าหรือว่าขอหวยตามต้นไม้เนี่ย
และสำคัญคือยี่ห้อเนี้ยเก่ามาก ไม่ใช่ของหนู เอ้ยไม่ใช่ของหนูเหรอ
โกหก เป็นเด็กเป็นเล็กชอบโกหก
ของใคร
คุณครูครับผมเจออีกอย่างหนึ่ง
อะไร
นี่
อุทัยทิพย์ ใครอยากมีปากชมพูยกมือ
เพื่อนผม ระวังนะลูก
ไป
ลุย
เฮ้ย เห็นไหม
ครูครับ
ฮะ
เพื่อนเขาอยากแก้มแดงด้วยครับครู
โอ๊ยมันไม่แดงหรอกถ้ามันไม่มีพื้นขาว มันไม่แดงหรอกขอมือหน่อย ไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ ยหน้าผากหน้าผากหน้าผาก หน้าผากหน้าผากดีแก้มต้องมาแล้วแก้มมาแล้วไปไปแก้มไป
แก้มมา แก้ม
มีอีกใบนะ
ไอ้แว่น
เฮ้ยใครวะ มันลายแว่น
ขอดูหน่อย อันนี้มันคืออะไร อันนี้แฟ้ม โกหก
ขอดูสิ
ครู
มันจะเป็นแฟ้มได้ไงมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไร อะไร
ครู
อะไร
ครูครับเนี่ย
โอ้ โห เธอรู้ได้ไงว่าครูใส่ไซส์นี้นะฮะ จะซื้อมา Happy New Year ครูไงเนี่ยฮะ
ครูเดี๋ยวนี้ครูพกกระเป๋าตังค์ตรงนี้เหรอ
มันหาย
ยืน
ชื่ออะไร กีตาร์ครูถามคำเดียว ของใคร
ของใคร
ไม่ใช่ของผมครับ
แน่ใจ
ไม่ใช่ของกีตาร์แล้วของใครเนี่ยฮะ
อันนี้คือเอกสารนักเรียนก็จริงแต่
เอ้า
ทำไมไม่มีไพ่อะ พอ เขามีการ์ดยูกิด้วย
นี่ของใคร
คือไอ้การ์ดพลังอะเพราะว่า
แต่
มึงมีป้อมแดง
นั่งนั่งนั่ง
เป็นขวัญใจมหาชน
เรียงลูกเรียงเรียงเรียง
แปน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 